คะลุง โอ้ยแม่หนูว่าอยู่
บางคนก็หยุดบางคนก็ไม่หยุดเลยแบบนี้นะคะสำหรับคนที่เอ่อ เป็นแม่บ้านหรือทำงาน อยู่กับบ้านอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้หยุดนะคะ พี่เก๋ หน้าที่อะไรที่ไม่มีวันหยุดเลยแล้วก็ลาออกไม่ได้เลย มีอยู่หน้าที่เดียวนะไม่สามารถลาออกได้เลยนะ ติดตัวไปแบบ จนวันสุดท้ายเลยนะ หน้าที่เดียว วันนี้ไม่ขึ้นเลยนะไปไหนอ่ะไปทำบุญเหรอเราพี่เก๋ ระวังแฟนคลับคิดถึงนะ หรือว่าหยุดหรือพี่เก๋หยุดเหรอ
ลุงเอาเส้นหมี่หมูสับค่ะหมู
คือของกินเต็มหน้าเลย เบื่อ จะบอกว่าคิดถึงเอ๊ะสิ <laughs> ถ้าไม่มีพี่เก๋ไม่มีใครมาเฝ้าเอ๊ะหรอก <laughs> ใครที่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 อยู่กับจนจบนะก็จะจะมีป้าชนาเนาะป้าชนา
ทำไมเราเหมือนพูดไม่
อืมถ้าพี่พรอยู่พี่พรก็ จะเฝ้าจะช่วย <laughs> จะช่วยดูแลอะไรอย่างเงี้ยเออหลักๆก็คือแบบถ้าไม่มีพี่เกนี่
เน็ตเน็ตบ้านเสีย
เกมค่ะ <laughs> ไอ้ใกล้จะถึงแล้วร้อยแล้วพี่เกเหลือสิบกว่า ตอนนั้นมันมันยี่สิบกว่าใช่ไหมกะว่า ไม่รู้ว่ามันตัดวันไหนนะ เอ๊ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันตัดวันไหนเดี๋ยวดูก่อน ว่าจะลาพักร้อนสักสามเดือนนะป้าชนา <laughs> เมื่อกี้ไปอาบน้ำมาป้าชนาบอกว่าจะลาพักร้อนอ่าสักสามเดือนให้มันครบร้อยก่อน <laughs> เหมือนเหมือนข้าราชการ <laughs> ตัดตัดยอดตัดยอดเหรียญ ตัดยอดวันไหนไม่รู้ เดี๋ยวจะออกไป หาอะไรกินอ๋อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะป้าชนา มันก็อย่างว่านะนี่ก็ จริงๆเช้ามื้อเช้ามื้อเที่ยงนี่เป็นมื้อเดียวกันนะ
ก็เอาข้าวหมูสับ
ร้อยปีสิ <laughs> แต่ยังอันนี้อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะคะ เดี๋ยวกินกินกาแฟอีกคำหนึ่งก่อนจะปรุง คือมื้อมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงนี่เป็นเอ่อเป็นมื้อเดียวกันนะคะ <laughs> แต่ตอนเย็นอีกทีหนึ่งก็ประมาณห้าโมง บางทีก็กินบ้างไม่กินบ้างแต่ส่วนมากก็กินนะคะ แต่ว่ากินไม่มากเท่าไหร่นะคะตอนเย็น อ๋อยัง
ทำไมฝนโทรหาเสียไม่ติด
จะไม่กินก็ไม่ได้นะกาแฟนี่มันเอ่อ เข้าเส้นแล้วนะคะ ตอนเช้าก็จะเติมนิดนึง
ไม่ถึงไม่รู้ว่าว่าหรือยังเนี่ย
ทีนี้ทีนี้ก็จะเติม
โอ้ว่า
จะเติมจะเติมเครื่องปรุงนะคะ
เสียงใคร เสียงใครหัวเราะ
<laughs> ราชนายพูด ขำ
แถวที่ไหนเนี่ยเสียงคนหัวเราะเยอะแยะ
กินกินหลายอย่างมากเลยตอนเช้า เอ่อเสื้อเสื้อผ้านี่เริ่มเริ่มใส่ไม่ได้แล้วจะแข่งพี่เก๋แล้วเนี่ย แต่พี่เก๋ยังไม่อ้วนเท่าเอสเลย พี่เก๋น่าจะสูงเนาะ อ่าเอสสูงที่ร้อย ร้อยหกสิบ
เปิดเน็ตเลย
ขาดอยู่มิลนึงอะไรแบบเนี้ยค่ะ น้ำหนักก็อย่าถามเลย น้ำหนักนี่ไม่ต้องถามเลยนะว่าเท่าไหร่นะ ใส่ถั่ว ใส่ถั่ว ใส่ถั่วช้อนหนึ่ง
เสียงมันได้ยินไง
ใส่น้ำ